เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy วันนี้นะครับได้มาเจอกับผลพระจงจะได้ทำบาปหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็คือผลเสือหรือผลโมจิ vs ผลพระ ผมจะเอาผลอะไรไปสู้กับผลพระดี วันนี้มีน้องคนเดิมที่นานแล้วนะครับเขาเข้ามาชิงนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนะครับ ก็อย่าลืมเม้นต์มาในช่องนะครับ ผมจะทำคิวให้แล้วจะส่งชื่อเฟซผมไปให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ มารอดูว่าวันนี้ ผมจะเอาพระลงหรือเปล่านะโม ก็กลับมาแล้วนะครับ ครั้งนี้กับผลเสือ เดี๋ยวถ้าแพ้ค่อยสลับเป็นผลโมจิมาเจอแล้วกัน <laughs> เฮ้ยหรือว่าผมจะผลโมจิก่อนดีวะ เดี๋ยวผลโมจิใส่กับน้องมันดีกว่าเดี๋ยวแต่ผลเสือมันโจมตีแรงไงเอาไงดีวะ ผมว่าผลเสือไหม ถ้าผลพระต้องเจอโมจิไหมเขาถึงจะนิ่งนอนใจได้มาผลโมจิก็ได้ว่ามาฮาคิก่อนไป คราวนี้ก็ครับ เดี๋ยวโทรหาน้องมาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รับหรือเปล่าบอกให้มึงรับ
สวัสดีครับ
อ้าวฮัลโหลน้องชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
วันนี้มาแก้เหรอ
แน่นอนรอบนี้ผมต้องชนะ
อันนี้ให้สิทธิ์นะเนี่ยครับเพราะว่าน้องเขามีคะแนนความสู้นะที่เคยสู้กัน 2-1 นะครับเอ้ย 2-2 นะครับโอ้โหแต่ตัดสินสุดท้ายก็คือมันวัดเล่ห์เหลี่ยมกันนะเนาะ วันนี้เรามาเล่นผลอะไรครับผลพระนะ
อ่ะครับผม
โอ้โห ได้งั้นไปเจอกันที่เดิมเราเลยน้องเกาะกลางไม่มีใครรบกวนแล้วก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์ได้มันๆเลย วันนี้น้องจะได้ไอดีไปหรือเปล่ามารอดูเด้อไปกันดีกว่าทุกคนไป โอ้โห ต้องบอกเลยว่าผมชอบคอนเทนต์นี้มากเลยนะครับก็คือมันเป็นการแบบวัดฝีมือเราด้วยนะครับสำหรับใครที่เขาเก่งจริงๆนะครับผมก็ให้ ID น้องเขาไปเลยนะครับโอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับว่า คือ โอ้โห มันสง่าเลยทุกคนดูแม่ง สง่าราศี <laughs> โอ้โหแล้วมันใส่ใครอยู่วะน่ะ อย่าบอกนะมีตัวแจมอีกแล้วนะนี่ มันใส่ใครโอ้โหเลเวลตันซะด้วย มันคือใครมึงมาใส่อะไรกันตรงนี้ มึงมาใส่อะไรกันตรงนี้โอ้โห เปลี่ยนไหมใครนี่โกโจหรือเปล่า ใครเนี่ยเอ้าใครกูยังไม่ได้มายุ่งมึงเลยนะ เอาไอ้นี่ อยากลองไอ้นี่อยากลองดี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 เหรอฮะไป เอานี่น้องเขานะครับน้องเขานะครับโอเคอีกคนไล่อีกคนนึงไปได้แล้วนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ มาดนตรี ตีโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิ โดนนะเดโดนดอนนะเดอย่างงี้โดนดอนนะเดโอ้โหผลพามันอึดนี่ว่ากูลืมผลพามันอึดนี่ว่าทุกคน ไอ้เดี๋ยวโอ้โห ยักคู่แมน ยักคู่ชิบหายแล้วทุกคนโอ้ เลยเดี๋ยวไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็น ไอ้โอ้โหมันหยุดทำไมมึงหยุดทำไม แม่งมันหยุดกลางคันน่ะทำไมเป็นเพราะอะไรบอกพี่ที มาโอ้โห ทุกคนเลื่อนมันแทบไม่ลดเลยนะครับผมพูดเลยเลื่อนมันแทบไม่ลดเลยเลื่อนมันแทบไม่ลดเลยโอ้โห ผลนะโม กูไม่น่าทำบาปกับพระเลยกูว่าแล้ว โอ้โห1-0มันง่ายไปหรือเปล่าวะ บ้าน่ะ มาเด็กครับมา มึงมาเขาเนี้ยมึงมา เขาเนี้ยมึงมา โอ้โห มาเขาเนี้ยได้มาขอแค่ได้มาได้มาโอ้โหติดกับกูละมึง มา อย่าเข้าใกล้นะครับผลพานี่มัน fever มากๆเฮ้ยแหลกเฮ้ยแหลกโอ้ยอะไรอะ What the fuck is this man? What the fuck is this? What the fuck is this man? What the fuck is this? เดี๋ยว What the fuck is this man? Motherfucker. ผลพาแม่งโหดจัดเลยโอ้โหใครมาวะเนี่ยใครมาเสือกอยู่วะเนี่ย เฮ้ยบ้าวะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนมีคนยุ่งอีกแล้ววะ ประสาทกลับเหรอฮะมึงอะฮะ เอาตายแล้วโอเคมา ตายแล้วก็มาน้องมาตายแล้วก็มาเราต่อ มาคิวเราต่อมาดิมาคิวเราต่อมา เลือดมันไม่ลดเลยนะเนี่ย โอ้โหโคตรแรงเลยทุกคน โอ้ย แรงใช่ไหมมึงแรงใช่ไหม โอ้โห เสี่ยวจี้เสี่ยวจี้จี้หมูสดมาก โอ้สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลยเย็ดแค่ Who the fuck are you man เจ็ด โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนผลโมจิไม่สู้ว่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนผลเสือดีกว่า ไม่ไหวจริงนะครับผลเสือ ไม่ไหวจริงว่ะทุกคน มันโหดมากเลยนะครับโอ้โห ผมจะสู้ไงได้วะเมื่อกี้เช็ดเข้เลยแหละปะ เดี๋ยวนะครับไอ้นี่มันอะไรของมันทำลายล้างเรือเหรอ มา เอ้ยเปิดเอ้ยเดี๋ยวเปิดใช้งานไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว โอ้โหแรงมากแรงสุดๆเลยทุกคน โอ้โห เชี่ยว เฮ้ยผลพาสู้ไม่ได้เลยเฮ้ยควรต้องแบนผลพาแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย บ้าเหรอเฮ้ยไม่เป็นการต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรมเลยนะดูทรงเนี่ยโอ้โห แรงมากๆเลยแรงมากๆเลย แรงมากๆแรงมากๆทุกคน โอ้โหเย็ดเคเย็ดสเค อ๋อโอเคผลเสือลดหน่อยเว้ยมาเด้ Finger Rip มา Finger Rip มาดิ Finger Rip มา โอ้โห มันต่อยรัวเลยทุกคนมันต่อยผมเป็นลูกขนุนเลยว่ะFinger Rip มาดิโอ้โห แรงมากแรงมากแรงมากมากโอ้ my god my god โอ้โห ไปไกลๆกูก่อนน้องไปไกลกูก่อนไอ้น้องชายไอ้น้องชาย โอ้โหแรงมากเลยโอ้โหแรงมากเลยโอ้โห กูต้องรู้สึกยังไง กูตาย3 ครั้งเสียศักดิ์ศรีชิบหายเลย โอ้โหทุกคน สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ อันนี้ยอมรับสู้ไม่ได้มา2 EP แล้วนะครับทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมแล้วแหละเอาจริง ฮัลโหลครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหไม่ได้เลยครับแทบไม่เลือดไม่ลดเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะไอ้น้องชายแม่งโอ้โห
ยังไงบอกแล้วรอบนี้ผมมาเอารหัส
แม่งมึงต่อยพี่เป็นลูกขนุนเลยอ่ะแม่งพอพี่จะล้มปุ๊บเองเตะขึ้นคางขึ้นซ้ำมาพังงาดอีกอ่ะ โอ้โหแม่งยังเก่งเฮ้ยแล้วงี้ใครจะไปสู้ผลพระได้ผลอะไรอ่ะน้อง
ถ้าผลพระก็โมจิก็พอสูสีได้นะพี่
โอ้โหแต่พี่โมจิ <laughs> โมจิพี่เล่นสู้ไม่ได้เลยสัตว์เด้ยโอเคน้องวันนี้เก่งมากถือว่าเองได้แก้มือแล้วนะ
ครับ
โอเคเอาเดี๋ยวคุยแชทกันต่อเดี๋ยวเอาไอดีไปดูแลนะ
นะครับขอบคุณครับ
โอ้โห ถือว่าพี่ทำเต็มที่บ้างไหม
เต็มที่ผมว่าพี่เต็มที่สุดแล้วเพราะว่าผลนี้มันโกงมาก
โอเคน้องโอเคผมสู้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยบอกสูตรมาหน่อยดิทั้งใน TikTok ใน YouTube เนี่ยบอกว่ามันผลอะไรที่จะสู้ผลพระได้วะ แม่งเอ้ยโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครอยากเล่นกิจกรรมดีๆอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับ